ความประทับใจแรกของผมแบบว่าแต่งให้เป็นเราได้เลยอ่ะคุณอยากจะหน้าผากโหนกหน้าผากนูนนะฮะคุณจะคิ้วหนาคิ้วดกคิ้วเข้มนะฮะตาม
เฮ้ย ครับ
คือละเอียด
ที่เราต้องการและละเอียดมากจริงๆทุกสัดส่วนนะครับ
ละเอียดมากใช่ใช่
เราสามารถเปลี่ยน background ด้านหลังครับ
คือเปลี่ยนได้ยันเงาเลยเฮ้ย
เนี่ยดูดิรอเหล่าด้วย
หล่อเหลาไหม
สวยจริงสวยจริงสวยมาก
สวยมากครับสวยครับ
โอ้คุณสามารถปรับสภาพอากาศได้ด้วยเหรอหน้าชัดหลังเบลอร์ท่านผู้
นี่ได้ด้วย
เป็นไง
ชม
สวยแล้วนะ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นภาพที่
ครับ
10 คะแนนเต็มครับรูปนี้ครับผม
โอ้
นี่แต่ต้องอยู่ในอากาศ
โอ้ยไม่ได้ลงพื้นเลยครับผมไม่ได้แตะรันเวย์เลยฮะ
คุณจะชนะอีกแล้วหลับตาเล่นไหมคุณแอนกล้อง
โอ้โห
ต้องใช้จมูกเล่นแล้วมั้ง
นี่โอ้โหนี่ขนาดเล่นมือเดียวแล้วนะ
เล่นด้วยมือซ้ายแล้ว
ไอ้บ้า
ท่านจะท้าประลองข้าเหรอเราเก็บม้ากันก่อนไหม
เอ้ยอยู่ดีนะ skill ปุ๊บปุ๊บ
อย่าตึงผมอย่าทำอย่างนั้น
อุ้ยเขาไปเบ่งกล้าม
ไปเป่งมาก่อน
อุ้ยสู้อีกไหมโอ้โห
เรียบร้อย
ผมต้องคารวะอะไรท่านจอมยุทธ
ใช่เข้าสู่ดันเจี้ยนกันเลยครับ
ไปลุย เราลุมกันซะน่าสงสาร NPC อ่ะ
หลบหลังเสาไฟทุกคน
ไอ้หลบ หลังเสาหลบหลังเสา
โอ้ย
เอ้ยมีคนหลบได้
หลังเสาหลังเสา
เอ้ยเรียบร้อย
น่ะ
นี่ไงลูกน้องออกมาแล้วเราต้องตีลูกน้องต้องตีลูกน้อง
เฮ้ย เน้นท่าสวยไว้ก่อนเรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อย
ชุบฉับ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 5 นาที
เออได้
ว้
31 วิสุดยอด
แล้ว
า
เปิดมาตัวเองหน่อยนะครับ
ยินดีด้วยครับผม